ผู้พิทักษ์ผืนป่า โทบี้กับริกกี้ วันนี้เสนอตอนเงาเหนือป่าดาวตก คืนหนึ่ง หลังจากที่โทบี้กับริกกี้ผ่านบททดสอบแห่งดวงดาว พวกเขาเดินทางต่อสู่ผืนป่าลึก ที่ซึ่งว่ากันว่ามีทุ่งดาวตก สถานที่ที่เส้นทางแห่งแสงสว่างจะปรากฏขึ้นในทุกค่ำคืนเดือนเพ็ญ แสงจันทร์สาดส่องลงบนต้นไม้สูงใหญ่ ลมพัดพาใบไม้กระทบกันเป็นเสียงกระซิบ พื้นป่าราวกับเต็มไปด้วยประกายเล็กๆ คล้ายดวงดาวที่ตกลงมาเกลื่อนดิน ทำให้ทางเดินส่องประกายอย่างอัศจรรย์ ที่นี่เหมือนเรากำลังเดินอยู่บนท้องฟ้าเลยนะโทบี้ ริกกี้พูด พลางหันไปมองแสงเล็กๆ รอบตัว โทบี้ยิ้มอบอุ่น ใช่แล้วริกกี้ แต่ก็ต้องระวังนะ บางครั้งความงามก็อาจซ่อนอันตรายเอาไว้ ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็เห็นเงาดำพาดผ่านแสงดาวบนพื้น ป่าที่สวยงามพลันกลายเป็นเงียบสงัดผิดปกติ ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏบนกิ่งไม้สูง พร้อมเสียงกระพือปีกดังสะท้อนก้อง มันคือวิหกเงา สัตว์แห่งรัตติกาล ผู้ที่คอยกลืนกินแสงดาวตกทีละน้อยๆ จนฟ้ากลางคืนมืดลง วิหกเงา กรีดร้อง เสียงนั้นเหมือนเสียงกรีดจากเหล็กแหลม แสงดาวตกบนพื้นค่อยๆ ถูกดูดหายเข้าไปในร่างมัน ริกกี้ตัวสั่น ถ้ามันกลืนกินหมด ป่านี้จะจมสู่ความมืดถาวร โทบี้เห่าเสียงดัง กล้าหาญยืนขวางทาง เงาของเขาทาบลงบนแสงดาวบนพื้น ราวกับกำลังเชื่อมโยงพลังกับดวงดาวเอง ริกกี้กำแน่น คราวนี้ต้องเป็นหน้าที่ของเราแล้ว เขาหยิบผลโอกถึงแสงที่ได้รับจากบททดสอบดวงดาวขึ้นมา ยกมันสูงเหนือหัว แสงในโอกส่องประกายราวกับท้องฟ้ายามค่ำ วิหกเงาพุ่งลงมาด้วยความโกรธ แต่โทบี้กระโจนขึ้นต้าน ร่างทั้งสองปะทะกันกลางอากาศ ขณะที่ริกกี้โยนผลโอกขึ้นสูง มันแตกออกเป็นแสงพร่างพราย พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหมือนฝนดาวตกกลับด้าน แสงนั้นร่วงหล่นลงมาปกคลุมร่างของวิหกเงา เสียงกรีดร้องแหลมคมดังลั่น ก่อนร่างมันจะแตกสลายเป็นเงาดำหายไปในสายลม ความมืดสลายไป ป่าเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับอีกครั้ง ดวงดาวบนฟ้าส่องสว่างมากกว่าที่เคย โทบี้หอบหายใจเหนื่อย แต่หันมามองริกกี้ที่ยิ้มทั้งน้ำตา เราทำได้แล้ว ริกกี้พยักหน้า เราจะไม่ยอมให้ความมืดครอบงำป่านี้ได้อีก ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันในทุ่งดาวตกที่สว่างไสว รู้ดีว่ายังมีบททดสอบรออยู่ข้างหน้า แต่หัวใจพวกเขากลับมั่นคงยิ่งกว่าเดิม แสงดาวตกคืนนั้นไม่เพียงแต่ส่องป่า แต่ยังส่องสว่างในหัวใจของผู้พิทักษ์ทั้งสอง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ